สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปคาเฟ่หมานะคะ มีหมาเยอะมาก แล้วก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วย โปรโมชั่นฟรีค่าเข้านะคะ แต่ว่าต้องเสียน้ำคนละหนึ่งแก้ว ชื่อร้านว่า BOX BOX DOG นะคะ เชียงใหม่ ไปดูกันค่ะ Let's go นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว <laughs> นี่สมอยชื่อบิงซูนะคะทุกคน น่ารักมาก ขี้นอน หน้าเหมือนกันเลย สั่งน้ำอะไรมาคะ ลาเต้เหรอไหนตอนแรกบอกมอคค่าไหนตอนแรกสั่งมอคค่า สั่งมอคค่าไม่ใช่เหรอ
บอกค่ะ
อันนั้นของเราโกโก้ เอาโกโก้มาโชว์ดิ อันนี้น้ำของเราเราสั่งโกโก้นะคะ ราคาอยู่ที่ร้อยสี่สิบเก้าบาทต่อแก้วทุกอันนะคะ นี่เต็มเลย
ได้ข่าวด้วย ค่ะ
รู้สึกยังไงคะ กับหมา
กลัว
กลัว เขารอเล่นกับชิบะอยู่นะทุกคน เขารอเล่นกับชิบะ แต่ว่าชิบะมันอยู่ในฝูง
นั่งได้แล้ว
วงนั้นไม่กล้าเข้าไปนะทุกคน ตัวมันใหญ่มาก
อันนั้นยังจับอะไรไม่
นี่เป็นหมาเขาปล่อยหมาพันธุ์ไซส์เล็กมานะ นี่ น่ารักสุดๆ นี่ถ่ายกับชิบะ
อืม
ตอนนี้บิ๊กเกิลมานอนตักเรา ตัวใหญ่มาก นอนตักเลย งง ว่าไงจ้าหนู ว่าไง ตัวใหญ่มาก
ไม่เล่นเหรอคะ อืม
<laughs> นอน เขานอนอยู่